ครับสวัสดีครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ศาลพ่อปู่เทพารักษ์นะครับอยู่กับน้องโอนะครับเจ้าหน้าที่ของวัดนี้นะครับซึ่งวัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้นะครับจะมีศาลเทพารักษ์หรือพ่อปู่เรียกพ่อปู่นะครับมีถึงสองพระองค์นะครับท่านชื่ออะไรกันบ้างแล้วประวัติท่านเป็นยังไงครับ
ครับท่านก็คือพ่อขุนงามเมืองพ่อขุนเรืองอังวะนะครับซึ่งเป็นเทวดานะครับผู้ที่นิมิตให้หลวงพ่อครูบายานทิพย์นะครับ สร้างวัดนี้นะครับ
นิมิตยังไงครับพอเล่าละเอียด
ครูบายานทิพย์นะครับท่านเป็นคนเชียงใหม่นะครับบวชที่ลำพูนแล้วก็ธุดงค์มาที่นี่นะครับตอนที่ที่นี่ยังเป็นที่นาป่าร้างเลยนะครับยังไม่มีอะไรเลยนะครับและท่านก็ได้นั่งสมาธินะครับพ่อขุนงามเมืองพ่อขุนเรืองอังวะเลยมาเข้าฝันท่านนะครับบอกว่าให้ช่วยสร้างวัดให้หน่อยในฝันนะครับหลวงพ่อก็บอกว่าสร้างยังไงเพราะว่ามีเงินติดย่ามมาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วท่านก็บอกในฝันนะครับว่า เดี๋ยวพอถึงเวลานะครับจะมีผู้ที่เกิดร่วมในสมัยนั้นนะครับและเจ้าของที่นะครับจะมาช่วยกันบริจาคแล้วก็มาทำมาช่วยกันสร้างวัดนี้เองนะครับก็เลยเป็นวัดสวยๆอย่างที่เห็นกันทุกวันนี้แหละครับ
ครับ แล้วความเป็นมายังไงถึงมาหล่อเป็นรูปเหมือนท่าน
อ๋อที่นี่นะครับสันนิษฐานว่าเป็นวัดเก่านะครับซึ่งหลังจากที่หลวงพ่อครูบายานทิพย์นะครับท่านมาที่นี่นะครับก็มีการขุดนะครับหลังจากที่ขุดลงไปพบหลวงพ่อทองคำแล้วนะครับเขาก็เลยขุดเจอสิ่งอื่นหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นลูกแก้วสารพัดนึกนะครับแล้วก็ซากปรักหักพังแล้วก็ศาลเสาหลักเมืองนะครับแล้วก็เสาหลักชัยนะครับ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับใต้พื้นดินที่นี่นะครับที่ขุดเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างนะครับ
ก็คือพ่อขุนงามเมืองแล้วพ่อขุนเรืองอังวะท่านคือเจ้าของที่นี่ในอดีต
ใช่ครับในอดีตเมื่อแปดร้อยกว่าปีมานะครับ
ไปนิมิตเข้าของหลวงพ่อให้เชิญหลวงพ่อมาช่วยสร้างวัด
ใช่ครับ
ยุคสมัยโบราณก็คงมีความเจริญรุ่งเรืองมากนะครับที่นี่เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยเพราะว่าการคมนาคมที่อาจารย์มองดูตอนที่เข้ามาเนี่ยเป็นเขานะครับนะแสดงว่าเป็นที่ที่เจริญแห่งหนึ่งเลยนะครับ อยู่ในยุคกาลสมัยของพ่อขุนรามคำแหงใช่ไหมครับ
ครับ